เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลทองท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้ติดถนนเส้นหลักครับเปิดร้านค้าร้านขายของได้เลย มีบ้านให้หนึ่งหลังครับด้านหน้าทำเป็น ชานหน้าบ้านไว้สำหรับเปิดร้านค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำปั่นจากไข่มุกได้สบายทำธุรกิจได้ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมครับแปลงนี้สวยๆพื้นที่ถึง5ไร่กว่าเลยครับ5ไร่3งาน ทำเลดีแล้วก็แถมโกดังหลังใหญ่อีกหนึ่งหลังครับแปลงนี้ ครับ เจ้าของขายเองครับไม่ผ่านนายหน้า ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับแปลงนี้อยู่บ้านสูงแคนตำบลหมูหม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดร5ไร่3งานครับมีบ้านมีโกดังหลังใหญ่ขายเพียง5,500,000 บาทราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าแล้วซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ที่ดินสวยๆเลยทีเดียวนะครับเหมาะอยู่อาศัยทำธุรกิจ ซื้อเก็บเก็งกำไรก็สบายครับ ราคาคุ้มๆสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ